เลือกสองสิ่งนี้ให้ดีนะครับแล้วคุณจะรวยอย่างแน่นอน
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง sunpredict นะครับสำหรับในคลิปคลิปนี้นะครับจะมาพูดถึงการเลือกสองสิ่งต่อไปนี้นะครับถ้าคุณเลือกดีเนี่ยชีวิตคุณร่ำรวยแล้วก็ประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนนะครับแต่ถ้าคุณเลือกผิดบอกเลยว่าชีวิตนี้ก็เหนื่อยหน่อยนะครับก็เริ่มจากเรื่องแรกเลยนะครับเรื่องแรกเนี่ยคือหนังสือที่คุณอ่านหรือสื่อที่คุณดูในทุกๆวันเนี่ยคือเราปฏิเสธไม่ได้อยู่แล้วนะครับว่าสื่อที่เราดูในแต่ละวันเนี่ยมีผลต่อชีวิตแล้วก็การประยุกต์ใช้ต่างๆในชีวิตประจำวันมากๆนะครับยกตัวอย่างง่ายๆนะครับอย่างบางคนเนี่ยชอบเสพสื่อแนวความรู้แนวหาอาชีพใหม่ๆอะไรพวกนี้ซึ่งยุคยุคนี้เนี่ยหลายคนก็หันมาเสพสื่อประเภทนี้กันค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าในยุคโควิดเนี่ยไม่มีอาชีพไหนมั่นคง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกแล้วนะครับคือคนในยุคนี้เนี่ยมักจะต้องมีอาชีพมากกว่าหนึ่งอาชีพขึ้นไปนะครับสื่อที่เราเสพเนี่ยสำคัญมากๆนะครับถ้าเราเลือกเสพสื่อที่ดีนะครับที่ถูกต้องเนี่ยกล้าพูดเลยว่าจะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จได้อีกเยอะนะครับและที่สำคัญเนี่ยสื่อเกี่ยวกับความรู้เกี่ยวกับอะไรใหม่ๆในยุคนี้เนี่ยฟรีเยอะมากผมใช้คำว่าฟรีเยอะมากนะครับแทบจะไม่ต้องไปซื้อหนังสือไปซื้ออะไรเลยนะครับถ้าเราเลือกถูกเว็บไซต์ถูกกลุ่มถูกช่องอ่ะเราพูดกันอย่างนี้เลยนะครับบอกเลยว่าถ้าเราเสพสื่อกับคนที่ถูกต้องเนี่ยเราจะประสบความสำเร็จได้ดีมากๆเลยนะครับเดี๋ยวนี้เนี่ยมันไม่ได้ฟิกว่าเป็นหนังสืออย่างเดียวแล้วมันเป็นสื่อที่เราเสพนะครับถ้าเราอ่านสื่อที่มีความรู้มี การแนะนำให้ไปต่อยอดอาชีพหรืออะไรต่างๆเนี่ยคือยุคนี้ทุกคนก็พยายามหาอาชีพอยู่ผมเข้าใจดีเลยนะครับซึ่งถ้าเราเสพสื่อเสพถูกคนถูกช่องถูกวิธีเนี่ยบอกเลยว่าชีวิตเราเนี่ยไปได้อีกไกลนะครับหรืออย่างเข้ากลุ่มถูกกลุ่มอย่างเงี้ยแบบเราจะศึกษาอะไรสักอย่างเนี่ยคือยกตัวอย่างเช่นเราอยากจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการเทรดยุคนี้มีการเทรดเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นการเทรดหุ้นเทรดคริปโตบิตคอยน์เทรด Forex มันเยอะมากนะครับการเทรดในยุคนี้มันเยอะมากๆนะครับถ้าเราเลือกกลุ่มที่เข้าไปศึกษาเนี่ย ถ้าเราเลือกกลุ่มถูกอ่ะผมใช้คำว่ากลุ่มที่ถูกต้องนะครับโอ้โหเราไปได้ไกลเลยนะครับเราประสบความสำเร็จได้ไกลเลยแต่ถ้าเราเลือกกลุ่มที่ผิดเนี่ยโหบอกตรงแย่ แย่เลยนะครับดังนั้นเนี่ยการเลือกสื่อที่เสพเนี่ยสำคัญมากๆนะครับสื่อที่เราเสพเนี่ยมันมีอิทธิพลต่อความคิดแล้วก็ชีวิตเรานะครับมันสำคัญมากๆสื่อที่เราเสพเนี่ยดังนั้นเราจะเสพสื่ออะไรสักอย่างเนี่ยเราพิจารณาให้ดีนะครับการเสพสื่อบันเทิงเนี่ยในยุคนี้ไม่ใช่เรื่องที่ผิดนะเพราะว่าคนเราเนี่ยมีความเครียดเยอะมากๆในยุคนี้นะครับแต่ว่าก็อย่าลืมแบ่งเวลามาหาความรู้ในเรื่องต่างๆนะครับเพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยมีอาชีพเกิดขึ้นเยอะมากๆนะครับมีอาชีพแปลกๆใหม่ๆที่ทำเงินได้เยอะมากๆในโลกแม้แต่ผมเองก็ยังไม่รู้อีกเยอะนะครับคือผมก็ต้องใช้เวลาศึกษาหาความรู้ดังนั้นเนี่ยสื่อที่เราเสพหรือหนังสือที่เราอ่านเนี่ยสำคัญมากๆนะครับการที่เราจะประสบความสำเร็จอะไรสักอย่างเนี่ย เรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่จำเป็นเลยนะครับในสมัยนี้เรื่องที่สองครับอีกเรื่องหนึ่งที่โคตรสำคัญ ผมใช้คำว่าเพื่อนที่คุณคบหรือที่เขาเรียกกันในสมัยนี้ว่า connection นะครับถ้าเพื่อนที่เราคบเนี่ยเป็นคนที่ดีเป็นคนที่มี connection เป็นคนที่ประสบความสำเร็จอยู่แล้วถ้าเราเข้าไปอยู่ในกลุ่มนี้เนี่ยบอกเลยว่าโอกาสที่คุณจะประสบความสำเร็จเนี่ยเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับถ้าเราเลือกอยู่กับคนที่ถูกต้องคนที่ คอยช่วยเหลือเราคอย สนับสนุนเราคือเราก็ต้องสนับสนุนซึ่งกันและกัน นะครับแล้ววิธีการเข้าหาคนแบบนี้เข้าหายังไงก็ง่ายๆนะครับก็คือเราอ่ะก็ต้องเป็นประโยชน์กับเขาคือถ้าเราอยากให้ใครสักคนมาช่วยเราเนี่ย การที่เราจะให้เขาช่วยเราฝ่ายเดียว ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันเป็นไปได้ยากแล้วในยุคนี้ทุกอย่างต้องมีการแลกเปลี่ยนนะครับเราก็ต้องหาเรื่องอะไรสักอย่างที่เราสามารถเข้าไปช่วยเขาได้นะครับยกตัวอย่างง่ายๆบางคนทำสื่อเก่งๆตัดต่อทำกราฟิกเก่งๆอย่างเงี้ยก็เข้าเข้าไปตรงนั้นนะครับอันนี้ก็มี หลายคนใช้วิธีนี้ นะครับในยุคสมัยนี้นะครับหรือการเลือกเพื่อนที่คบเนี่ยสำคัญมากๆอย่างยกตัวอย่างคือตอนสมัยเรียนแล้วกันอย่างตัวผมเองนะครับคือถ้าเราเลือกเพื่อนที่ดีเพื่อนที่เก่งเนี่ย จากเราคนเดียวที่ไม่เก่งในกลุ่มเนี่ยเข้าไปกลุ่มเนี้ยอีกสักพักเดี๋ยวเราเก่งเองนะครับมันเหมือนกับว่าเพื่อนเป็นตัวกระตุ้นให้เรา อยากเก่งอ่ะคือถ้าเราเก่งไม่ทันเพื่อนอย่างเงี้ยเฮ้ยแม่งเราคุยกับเพื่อนกลุ่มนี้ไม่รู้เรื่องว่ะเราต้องพยายามแล้ว เรื่องการหาเงินการเรื่องต่างๆก็เหมือนกันนะครับคือถ้าสมมุติเราเข้าไปในกลุ่มที่คนพูดถึงเรื่องการสร้างชีวิตการหาอาชีพใหม่ๆการประสบความสำเร็จในยุคนี้มีคนอยากประสบความสำเร็จเยอะแยะนะครับถ้าเราเข้าไปถูกกลุ่มอ่าเข้าไปถูกกลุ่มนะโอ้โห เฮ้ยกลุ่มนี้มันแบบดีมากๆนะครับมีอะไรช่วยเหลือกัน จะดีแบบคุณจะประสบความสำเร็จได้เร็วมากๆนะครับแต่ถ้าเราคบเพื่อนผิดนะครับอ่าคบเพื่อนผิด คบเพื่อนที่เข้าไปยุ่งกับอบายมุข การพนัน ยาเสพติดพวกนี้โหพูดตรงยากแล้วชีวิตเจริญยากแล้วนะครับซึ่งวันนี้มันอาจจะยังไม่ได้ชวนเราไปยุ่งกับเรื่องพวกนี้แต่วันข้างหน้ามันชวนเราอยู่แล้วนะครับไอ้เพื่อนประเภทนี้นะครับคือถ้าเราคบเพื่อนผิดเนี่ย โหบอกตรงว่า ชีวิตจบไม่สวยแน่นอนนะครับดังนั้นเนี่ยเรื่องการคบเพื่อนเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบโคตรสำคัญเลยนะครับถ้าเราคบคนที่ดีเนี่ยถึงวันนี้เราอาจจะไม่ใช่คนดีนะครับแต่ สักวันหนึ่งเนี่ยเราก็จะอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองเพราะว่าไม่งั้นเราจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่องแต่ถ้าเราคบคนเลวเนี่ยต่อให้วันนี้คุณเป็นคนที่โคตรดีเลยนะ เชื่อว่าสักวันหนึ่งเดี๋ยวคุณจะเปลี่ยนไปนะครับอันนี้มันมี คำคมนิดนึงนะครับก็คือ ถ้า คนชั่วหนึ่งคนเข้าไปในกลุ่มคนดีสิบคนเดี๋ยวจะมีคนที่ดีคนที่สิบเอ็ดขึ้นมาก็คือไอ้คนชั่วคนนั้นจะกลับตัวเองนะครับในขณะที่คนดีหนึ่งคนเข้าไปในกลุ่มคนชั่วสิบคน เดี๋ยวจะมีคนชั่วคนที่สิบเอ็ดเกิดขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ยสองเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะครับในยุคยุคนี้นะครับถ้าเราเลือกถูกเนี่ย เรารวยแน่นอนเราประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนนะครับแต่ถ้าเราเลือกผิดโอ้โหพูดกันตรงๆว่าชีวิตเหนื่อยนะครับดังนั้นเนี่ยก็ฝากไว้นิดนึงนะครับสำหรับสองเรื่องที่มีผลกับชีวิตมากๆในยุคยุคนี้นะครับไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรก็ตามนะครับดังนั้นเนี่ยก็ ลอง ปรับปรุงแล้วก็ค่อยๆเปลี่ยนดูนะครับก็คือ สื่อที่คุณเสพแล้วก็เพื่อนที่คุณคบนั่นเองนะครับโอเคก็ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามแล้วก็การรับชมฝากกดติดตามกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ